วางวางวาง ไอ้อาร์ตี้ไอ้ไอ้อาร์ตี้
ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสัก
เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
อะไร
ก็ทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับ Minecraft แต่ Minecraft ในครั้งนี้เราอยู่กับเด็ก baby อาร์ตี้ครับอาร์ตี้เป็นเด็ก baby ดิ
พับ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 พ่องตาย
ซึ่งนะครับเราอยู่กับ Minecraft Baby Mode นะครับแล้วทุกคนคิดว่าถามสงสัยว่า Baby Mode ยังไงทุกคนดูนะผมจะจ้องต้นไม้ เป็นไงเราใช้สายตาทุบบล็อกได้ทุกคนดู
พลังจิตว่ะ
เอ้ยเฮ้ยมอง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 ขึ้นมองขึ้นมองขึ้น
พลังจิต พี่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 ลองกับอาร์ตี้ลองทำดู
เฮ้ย
เอาเอาอาร์ตี้มันตัดต้นไม้ปกติ อาร์ตี้มันตัดต้นไม้ปกติ
เอา เอาเฮ้ย ไอ้แม่
น่าจะเร็วกว่านะสงสัย
มอง
ลองต้องมองเว้ยไม่ต้องไม่ต้องเจ็บมือ
ไม่
เนี่ยเห็นไหม
เอ้ย
ปัดน่าจะเร็ว
ได้แล้ว
มองมองขึ้นฟ้ามองขึ้นไปมองขึ้นฟ้า
กว่า
baby mode
เป็นไง baby ของจริงสำหรับเด็กน้อยอาร์ตี้โดยเฉพาะทุกคนทุกคนลอง craft pickaxe ไม้ดูนะคนคนลอง craft นะครับปั๊บนี่ทุกคนที่ขุดไม้ efficiency V ทุกคน
ฮะจริงเหรอ
เป็นไงพี่เดมอนที่ขุดไม้โคตรเท่อาร์ตี้ลอง craft ดิ
ไอ้เหี้ย
อาร์ตี้ลองเอามาไม้ครับ
มีเมน มีมี mending ด้วย
อุ้ยครับที่ขุดยังไงขุดไม่เป็น
โอ้ยมัน baby มัน baby เกินแบบเนี้ยอันไม่ baby ละอันนี้เด็กแรกเกิดละ
baby สมชื่ออะไรเหี้ย
มันขุดยังไงอะขุดไม่เป็นน่ะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองไม้มองไม้มองไม้
จ้องจ้องมองมองมองอืออือเดี๋ยววันนี้เราจะไปจบเกม
เอ้ย อีกนิดนึงอีกนิด
Minecraft กันนะพี่เดมอนมาดูกันว่ามันจะจบยากไหมเดี๋ยวครับขวาน
ใช่ใช่ใช่ ยากมากแน่นอนครับแค่ pickaxe ก็แบบอู้แค่
ยากมากเลยเหรอ
pickaxe ก็ efficiency V แล้วเนี่ย
พี่ลอง craft ทุกอย่างดิทั้ง pickaxe ทั้งขวานทั้งอะไรอะ
อ่ะอ๋อ
efficiency V หมดเลยพี่ลองดาบดูดีกว่า
ไหนไหนลองครับลองลองครับดาบดิ
มีซ่อมแซมไหมคะ
เออผมยังไม่ผม
โอ้โห ซ่อมแซมได้ด้วย
ความรักกำลังช่วย
โอ้โห
โคตรสุดฟาดอาร์ตี้เทียเราตายเลยบอกเลยอ๋อเปล่ามันมีแค่
ผมจะได้ฆ่าคุณ
เป็นไงอาร์ตี้ครับของสยางอาร์ตี้
มันมีแค่ unbreaking กับ mending เป็นไงครับของเป็นไม่จะลูก
อาร์ตี้มัน craft เป็นไหมเนี่ยมัน craft นานเหลือเกินผมว่ามันไม่ craft เนาะพี่เดมอนเฮ้ยมัน craft แล้วป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรเออ
เด็กดื้อต้องโดนทำโทษทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยพี่ผมเจอหมู่บ้านกับประตูประตู Nether พังเราไปที่ไหนกันดีพี่
เฮ้ยเราเราไปประตูพังกันดีกว่าของจริง
เฮ้ยทุกคนหยุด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 ทุกคนทุกคน
เฮ้ย
ลองฆ่าสัตว์ลองฆ่าสัตว์ทุกคนลองฆ่าสัตว์
ไก่ เอ้ยเฮ้ย
ลองฆ่าดูลองฆ่าเลย ไก่ไม่จำกัดไก่ไม่จำกัดครับทุกคนโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้โหเค เอฟ ซีถึงใจ โอ้
เออเออ
เฮ้ย
อืม
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขังขังใกล้กันขังใกล้
ไก่ไก่โอ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ลองตีผึ้งฆ่าผึ้งไหมลองฆ่าผึ้งไหม
เฮ้ยช่างมันปล่อยเออเฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องยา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 
นี่นะครับเรามาดูของกัน
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
อู้สลัวเลยโอ้ยลาวาไหลพี่ลาวาไหลลาวาไหล
แก้แก้ก่อนแก้ก่อนเออมามามี
ไหนดูกล่องซิ เฮ้ยไปไปทองไอชานพี่ถ้าเล่น
โอ้โห
ยู เอส ซี นี่โคตรดีเลยนะพี่
แล้วไปดอกไอ้ชาร์จเลยเหรอโอ้โหแล้วแบบเยอะชิบหาย
จริงเยอะจริง
เยอะเยอะจริงๆเลยครับโอ้โห
พี่เดมอนเราเราตกลาวาพี่เดมอนลองตกลาวาเอ้ยมันตกลาวาพี่โอ้ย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 เอามันตายจริงนี่มา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เสียชีวิตแตกหนึ่ง
มันตายมันตายจริงดิว่ะ มันตายจริงดิว่ะ
ตายจริงเฉยอ่าวางไปด้วย
แล้วผมจะตายเอาตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ตาย นึกนะผมกำลังจะตายเหมือนกันแอปเปิลทอง enchant หายปะ
นึกนึก นึกว่าจะมีกันไฟหน่อย
แอปเปิลทอง enchant
หาย หายไปเลย
แล้วผมไม่เคยเยผมก็เพิ่งลองครั้งแรก
จบแล้ว
มาทุกคนเราไปสำรวจหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี กันทุกคน
อยากรู้จังเลยครับว่าแบบเฮ้ยบัว
พี่ลองฆ่าวัวดู
มีแต่มือตอนเนี้ย
อ่าอ่าดาบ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 
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ลองฆ่าลองฆ่าดูเอาพี่เดมอนทำไปไหนแล้ววะ
เพลงต้นไม้
เพลงต้นไม้ กระแสจิต
โอเคเราก็ครับโต๊ะครับสักหนึ่งตัว
เฮ้ย
อ่ะฮะ
จะบอกแล้วพี่มอง พี่มองแล้วโต๊ะคราฟหายเหรอลองจ้องดิ เฮ้ยโต๊ะคราฟไม่หายพี่โต๊ะคราฟไม่หาย
อ๋อเมื่อเมื่อกี้แค่เออกระแสจิตมันแรง
ไออาร์ตี้ไปทำอะไรอ่ะอ๋ออาร์ตี้ขุดหินละเออพี่เดมอนเลยเราไปขุดหินก่อนดีกว่า เข้าวัวลำบากแล้วพี่
มันไปไกลอ่ะ
พี่พี่เดมอนพี่เดมอนมาลองลองขุดหินลองขุดหิน
เฮ้ยไหนไหนหินเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นี่หิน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 
หินหินหินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่พี่ลองขุดไปเรื่อยพี่ลองขุดไปเรื่อยปบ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 นี่ได้ถ่านพี่ขุดหินได้ถ่านขุดหินได้เหล็กจะเป็นไงนี่นี่พี่ลองขุดพี่ลองไหนได้ได้
แป๊บนึง เฮ้ย จริงเหรอ
lapis ด้วยพี่
เฮ้ยได้ถ่านจริงด้วย
เดี๋ยวผมอัปเกรดก่อนเดี๋ยวผมอัปเกรดที่ขุดเป็นที่ขุดหินละ
ทำไมได้แต่ถ่านแล้วเห็นได้เหล็กเลย
เอาพี่น้องมันไม่ได้เหล็กเหรอ
เฮ้ยได้เหล็กแล้วได้ได้เหล็กแล้วได้เหล็กแล้ว
มันมันจะมีมันจะมีได้เพชรด้วยนะพี่เราขุดไปเรื่อยกัน
เฮ้ยได้ emerald แล้ว โหได้ทุกอย่าง
เฮ้ยเราเราต้องฟาร์มที่ขุด diamond ก่อนตอนเนี้ยผมได้ redstone นะพี่
เออขุดได้สนุกมากนี่ใครอ่ะเฮ้ยอาร์ตี้ได้เพชรอาร์ตี้ได้เพชร
เฮ้ยเฮ้ยอาร์ตี้เจอเฮ้ยผมก็ได้ผมก็ได้ผมก็ได้อ่ะพี่ diamond ยังไม่
ยังไม่ได้เลย
พี่ diamond ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลย
diamond เลยพี่ diamond ยังไม่ได้ diamond
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
มามาเอาสามเม็ดก่อนดีกว่า
มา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 เฮ้ยเกมนี้มันยากมากเลยเนี่ยโอ้โห
เออบอกแล้วโคตรยากอ่ะพี่แต่เพชรกว่าจะได้มันได้ลำบากเอาได้สองเม็ดละขอเม็ดนึงอ่ะ
ยากจริง ได้ได้เหมือนกัน
ทำที่ขุดเพชรขอเม็ดนึงขอเม็ดนึง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วครบสามไปแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้หรอกผมยังไม่ได้ครบสามเลย
โอเคไปไปไปเราเรามาลองดูกันนะครับว่า
เออครบแล้วครบแล้ว
เออที่ขุดที่ขุดเพชรเนี่ยมันมันจะถึกขนาดไหนมันจะแข็งแรงหรือเปล่ามีไม้ปะ
Efficiency ห้า Unbreaking สามพี่
ขอขอไม้หน่อย
เอาไม้มา
ขอไม้ ไม้หมด
มีเพชรแต่ไม่มีไม้มีทุกอย่างแต่ไม่มีไม้
เออ ไหนโอ้โห
เผาเหล็กก่อนเผาเหล็ก
โอไฮโอชะตาติโกโลโกโตโก
แล้วแล้วอาร์ตี้ไปไหนแล้ววะพี่
เฮ้ยอ้าว
อาร์ตี้ไปไหนแล้ววะ
อาร์ตี้หายไปเลยเฮ้ยอาร์ตี้อยู่นี่อาร์ตี้อยู่นี่ลงมาแล้วลงไปแล้ว
เอาไปโอ้โหไปซะไกลเลยอาร์ตี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันขุดไว้ไวจังเลย
พี่ว่าเดี๋ยวเราไป Nether กันเพราะเราต้องไปเรียกว่าไงเราต้องจบเกมนี้ให้ได้พี่
เออใช่ไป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 
โหมดวันนี้มันโคตรยากเลยพี่ต้องจบเกมนี้ให้ได้สำรวจหมู่บ้าน
จีจี
เอ็น พี ซี ก่อนมีเตา smithing มัน smithing อ๋อเออไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
smithing นี่ blast furnace
blast เออ แล้วถ้าขุดถ่านเราได้ถ่านเฉยๆมันคุ้มตรงไหนโอ้
พี่ เราเอาเตียงไประเบิด
ว่าเลยเหรอ
Nether ไหมพี่
อุ้ยเออเนาะแกะมันก็น่าจะ infinite เหมือนกัน
<laughs> ระเบิดยาวๆชิวๆ
เออ แป๊บนึงขอขอหาเออเพชอนอีกก้อนก่อน
โอ้พี่ชอน
ไม่ขุดทำไมพอช่วงนี้ทำไมขุดเพชรไม่เจอเลยวะ
ทำพี่เจออะไรอ่ะ
เจอแต่ emerald
ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำประตูเอ้ยไม่ใช่เออถูกละเดี๋ยวผมจะไปทำประตูประตูอะไรวะอ๋อผมจะไปทำประตู Nether นะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ gravel เอา gravel ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเพชรเจอแล้ว
gravel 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 จ๋าอยู่ไหนจ้า gravel จ๋าเอาเจอ gravel ละ
รู้สึกไอ้จูนเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้พี่แมนขานั่นน่ะ จำได้ยังไงเว้ยถาถ้าให้จูนได้ยินท่อนนี้จูนต่อยเลย
ผม้ ถ้าวันหนึ่งมันเข้ามาดูคลิปนี้พอดี
เฮ้ยแต่ดาบมันไม่ติด sharpness อะโอ้แย่แย่
แย่แย่แย่มากแย่มาก พี่ว่าผมว่าเราไป Nether ดีกว่า
คนก่อนคนแก่ยี่สิบสองอันเอาปะ
ฮะ ระเบิด Nether เหรอ
เอาไหม เอาเผื่อจะเจอ Netherite
อ๋อ
เดี๋ยว baby mode นี่คุณ netherrack ได้ netherite วะ
แต่ที่ผมดูมามันไม่มีบอกนะเกี่ยวกับ
เขาคิด
Netherite อะ ไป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  The End กันเอ้ยไม่ใช่ไป Nether กันฟับ
ให้กูเข้าไป ไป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 
<laughs> พี่มอนเราลองตกลาวาใน The End เอ้ย Nether ไหมพี่
มันจะ warp กลับมาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมลองดูนะ
เอ้าเอ้าสุดเฮ้ย
เดี๋ยวผมลองดูนะ
ว่ายลาวาได้เปล่า
มันทำไมมันว่ายไม่ได้วะเอ้ย
ไม่ไม่ไม่
ผมผมผมไปดูมามันว่ายลาวาได้เหรอพี่ทำไมมันว่ายลาวาไม่ได้วะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปล่าสุดแล้ว
อย่างเงี้ยตายไหม
มันไม่เป็นไร
อ้าวใน Nether ไม่เป็นไร
น่าจะ เดี๋ยวลองตีดิอ๋อเป็นแล้ว
<laughs> เออต้องตีก่อนทีนึง
เราต้องตีก่อนทีนึงมันถึงมันถึงจะล่าอสูร
อุ้ยจ้ามองเห็นทุกอย่างเลยพี่
มาดิครับอุ้ย
เราไปหา Nether Fortress กันพี่
เฮ้ยเฮ้ยแต่สลามไม่เป็นนะ
สลามไม่เป็นเหรอ
สลามไม่โดนล่า
อาร์ตี้หาปราสาท Nether Fortress กันวางน้ำได้ไหมอยากรู้
บอกว่าเป็น
อ่าวางไม่ได้เหมือนเดิม
บอกว่าเป็นยอดรักนักขุดเพชรไม่ใช่ยอดรักนักหาฟอร์ดเนชั่นฟอร์เทส
ไม่ได้แกต้องทำทุกอย่างอาร์ตี้แกต้องทำทำทุกอย่างให้เธอแล้ว
เอาไป
เฮ้ยอ่ะอ่ะ
ฮะ
สรุปมันยังไง
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอปราสาท
เฮ้ย
Fortress นะพี่มา เราไปหา Blaze กันมาดูกันนะเอ้ยไงพี่ถือดาบไซเบสลองถือดาบไซเบสดู
เฮ้ย มาดาบพิฆาตอสูร
โอ้ยพี่ถือดาบไซ Wither Wither Skele ได้เหมือนกัน
ได้ทุกตัวแหละขนาดเนี้ย
เอาเลยถือดาบถือดาบเอ้ยเอ้ยได้
นี่
Blaze ร้อนแล้วเอ้ยตัวนี้ตัวนี้เอ้ยเอ้ยได้หัวด้วยพี่พี่เดมอนผมรู้แล้วทำอะไรดี
เฮ้ยฆาตอสูร ทำอะไรทำอะไร
เรามาฆ่า Wither กัน
ฟังเถอะ
เฮ้ยเออฆ่า Wither แล้วมันจะพิฆาตอสูรหรือเปล่า
เออลองดูลองดูฆ่า Wither จะมีค่าอสูรไหมไปนะพี่เดมอนเดี๋ยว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 ผมผมขอดูก่อน
ไอแมน
อะไรเหรอพี่
ว่านะมันมันไม่ใช่แค่พิฆาตอสูรธรรมดาอ่ะ
ทำไมมันเกิดปั๊บมอง
มันแร่อส
มันเกิดปั๊บมองมองหน้า
ไม่ ไม่ไม่แล้วดูผลลัพธ์มัน
ฮะ เยอะมาก
มันมาจากไหน
พี่เดมอนเดี๋ยวผมสร้าง Wither แล้วนะพี่อาร์ตี้ระวังนะพี่จะสร้าง Wither แล้วนะ
ได้หัวด้วยเหรอ
เอ้า
ได้
เดี๋ยวผมใส่หัวเลยเนี่ย
ได้หัวแบบทุกตัวเลยเหรอ
เออทุกตัวเลยเดี๋ยวผมใส่หัวเลย
เฮ้ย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 เรา
เฮ้ยคุณคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณเบส
อ่ะ อ่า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 
มาเลยครับมาเลยครับ
เราสร้าง Wither ปั๊บ Wither เกิดแล้วทุกคน
อื ม โอ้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 ร้อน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 
Wither เกิด Wither เกิดเดี๋ยวรอมันเลือดเต็มกัน
อัดอัดเฮ้ยโอ้
เฮ้ยอาร์ตี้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 มันอยู่ไหมเนี่ย
ฮะอะไรนะ
เราหน่วยพิฆาตอสูร
พี่เดมอนพี่เดมอนพี่เห็นปะ
ว้าวว้าว
Wither มันพิมพ์ว่า I will destroy you อ่ะพี่ ลองวางผลนี่ทุกคน Wither เกิดแล้วทุกคนเรารอดูรอดูตัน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 ตั
ถอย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 มาถอยมาถอยมา
น I will destroy you ใช่ไหมพิมพ์ไปเลย no you
โคตรโหดเลยโคตรโหดเลยครับ โนย
นั่นแหละฮะ
แตกหนึ่งสวยสวย
<laughs>
เราเรานอกจากจะเป็นนักล่าอสูรแล้วยังนักล่าจิตใจอสูรด้วยนะ
มันไม่หายจากไร
เฮ้ย
แกต้องตีมันก่อนไว้ทีนึงมันถึงจะหายไอ้พวกซอมบี้เนี่ยไอ้ซอมบี้ piglin เนี่ย
นี่กูเล่นอะไรเนี่ย
เรื่องมันบ้าอะไรก็ไม่รู้
เอ้ย
ตายหมดตายหมดตายสิเออ
เฮ้ย
ถ้างั้นผมตีใช่ไหมมันจะหายไหม
เฮ้ยไม่หายไม่หายเดี๋ยว
มันยังหายนกนะ
เฮ้ยไอ้อาร์ตี้ดิ
โอ้ยเฮ้ย
ไปดึงนะ พี่เดมอนลองดูผมนะผมจะพิมพ์ว่าไปดึงนะอ่าไปดึงนะ
อยู่ไหน แมนหายอุ้ย
ไปดึงนะพี่อ่าทุกคนดูดินะครับนี่เอาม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 านะอึ๊บเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะทุกคน ปั๊บ นี่ผมจะ ender pearl มาเอามาไหม
เออ
ปั๊บโอเคไหมครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาไอ้อะไรวะพี่ อ่า
เออ
ลองโฮ
เอ็นพอร์ทัล
stronghold นะครับทุกคนเราเนื่องจากเรามี blaze rod เยอะนะฮะทุกคน นี่ เราจะทำการ
เราเรามีเรามีไม่ค่อยเยอะนะครับ
ฮะไม่เยอะหรอนี่นี่ไม่เยอะใช่ไหมพี่ Ender Pearl เอ่อผมต้องการ Ender Pearl อ่ะพี่
เดี๋ยวผมอันนี้นี่
Eye of Ender
ผมขี้เกียจเดินผมขี้เกียจเดินไอ้
นี่นี่
Ender Pearl มาเลยเยอะเยอะนี่ได้ละได้ละ
เฮ้ยขอขอด้วย
<laughs>
เฮ้ย มีอาหารไหมอ่ะอยากกินอาหาร
อาหารไม่อยู่อาหารไม่อยู่ ถ้าอยากให้มันพิมพ์อะอะไรวะเป็นเปลี่ยนเป็นไอ้ไอ้นี่ได้มากเลย
ไปไหนเนี่ย
เปลี่ยนเป็นอาหารอะ
เอานะไอแมนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมาทุกคนเราก็ถึง stronghold แล้วทุกคนฟับนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละด้านล่างนี้แหละอาร์ตี้
เหรอเพิ่งรู้น่ะ
นี่แหละมันปลาปลาดิ่งลงไปผมจะลองปลาดูนะเนี่ยมันดิ่งลงด้านล่างทุกคนขุดลงเลยโปะโปะโปะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอแมนแถวนี้มี villager ก่อนนะเว้ย
เราเราคงไม่ต้องการ villager แล้วมั้งพี่นี่ไงเจอ stronghold แล้วพี่เจอ
อ๋อ
stronghold แล้วตามหา
โอเค
stronghold กันพี่อุ้ยเจอเพชรด้วยเพชรมาทำไมตอนนี้
โอ้โหเฮ้ยติดไม้ชาร์จด้วย
เพื่อการหาที่ง่ายนะครับ
ไม่ค่อยดี
Effect Give at a Night Vision
แล้วก็จะตายแล้วแป๊บนึงกูขอกิน
ไปหากันเถอะ
อุ้ย
เราซอมบี้เนื้อซอมโบ้อร่อยนะพี่แมนเฮ้ย
ไหนว่าตามยุทธศาสตร์เอ่อแห่ง Minecraft ศาสตร์สากล
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความโว้ยผมเจอ silverfish
ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
อ๋อ silverfish ตายเลยผมจะไม่ทันตีมันเลย
ไม่ต้องตีหรอกมั้ง
ตีเพื่อ
สุขกันเธอเราตึงตึงตึง
แทงแทงแทง
ก็ไปทำไม
เศร้าไปทำไมตึงตึงตึงอย่ามัวไปคิดอะไรไปว่าโลกคือละครอย่าอาวรณ์เลย
นั่นเพลงอะไรวะพี่เดมอน
ตี
เฮ้ยเจอแล้ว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 
อย่ามัวรีรออยู่ไหน
เฮ้ย ตรงไหน
วางวางวาง ไอ้อาร์ตี้ไอ้ไอ้อาร์ตี้
วะ <laughs>
อาร์ตี้ทำอะไรอะไปอาร์ตี้ไป The End กันว้าว
เฮ้ยแลกไม่ใช่
ดีเกิดด้านในเกิดด้านในดีดีดีเดี๋ยวตีกันตายคอยดูดิ พี่เดมอนเอาอะไรเยอะขนาดพี่
เอาเผื่อเผื่อมันจะมีประโยชน์
ทำไมขึ้นไม่ได้
มาค่ายเนเดอร์กอนกันเอ้าพี่เดมอน พี่เดมอน
แย่แย่ ตายแล้วเหรอ
ไอเดมอนพิมพ์โนอยู่
จบเกมแล้วเย้
เอจบแล้วอ่ะยังเลย
เฮ้ย
เหี้ยมาก
พี่มอน
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาฟื้นคืนชีพกันเอา
ไอ้เหี้ยแค่จ้องตา
เออวิ่งไม่ไม่ต้องจ้องตายนะแม่วิ่งมองหน้ามันก็ตายแล้วเนี่ย
มองหน้าแล้วตายเลยวะ
ก็เป็นไงครับทุกคนกับ Minecraft ที่เล่นโคตรจะง่ายนะครับทุกคนส่วนคนสร้างปลั๊กอินนี้คือฟันดี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description นี้ให้นะครับโอเคทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ yeah